นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปเป็นประธานในพิธีลงเสาเอกอาคารบ้านเรือนของผู้ประสบภัยบ้านหมู่โนะหมู่ที่หนึ่งตำบลหมู่โนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นการปฐมฤกษ์ หลังจากผ่านเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิดเป็นเวลานานเกือบสองเดือนซึ่งก่อนเริ่มพิธีการนายมหามาซากีดาโอซึ่งเป็นโต๊ะครูสอนศาสนามัสยิดบ้านหมู่โนะเป็นผู้นำพิธีละหมาดฮายัตและนำกล่าวดูอารวมทั้งมีการซอลาวาตนบีมูฮัมมัดซึ่งเป็นการขอพรและสรรเสริญต่อท่านบีมูฮัมมัดเพื่อให้ความสันติสุขเกิดขึ้นในพื้นที่รวมทั้งบรรลุเป้าหมายการก่อสร้างบ้านให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและไร้อุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวย้ำทุกคนที่สูญเสียจะได้รับการช่วยเหลือกันทั่วหน้าแต่ต้องใจเย็นๆเพราะความสูญเสียในครั้งนี้มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นกลุ่มใหญ่ ที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องซึ่งมีจำนวนน้อยต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนที่มองว่าไม่คืบหน้าเท่าที่ควรหรือตอบสนองความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่คาดหวังไม่ค่อยได้ดั่งใจ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผู้นำศาสนาได้ร่วมกันนำน้ำดูอาเทลงในเสาเอกก่อนที่จะผสมปูนจากนั้นเทลงไปในหลุมเสาเอกซึ่งถือว่าเป็นพิธีปฐมฤกษ์การขึ้นเสาเอกบ้านพักแฝดสองหลังซึ่งเป็นของนายอามิอูมาอายุห้าสิบหกปีและบ้านพักของนางสาวนอรีดาสามะซึ่งเป็นน้องสะใภ้ของนายอามิซึ่งก่อสร้างตามแบบแปลนของสำนักงานโยธาธิการจังหวัดนราธิวาสเป็นลักษณะบ้านหนึ่งชั้นครึ่งเนื้อที่มีหน้ากว้างสี่เมตรยาวสิบสี่เมตร ก่อสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพัฒนกิจวิศวกรรมซึ่งเป็นหนึ่งในห้าบริษัทที่ผ่านการว่าจ้างจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการก่อสร้างบ้านเรือนของประชาชนชาวตลาดหมูโนะที่ได้รับความเสียหายจากโกดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิดซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับบ้านที่เสียหายทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเก้า หลังเสียหายทั้งหลัง แปดสิบสอง หลังเสียหายบางส่วน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังในส่วนของบ้านบางส่วนที่ซ่อมเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หลังแต่ซ่อมไปแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จอยู่ในระหว่างการซ่อมอีก สองร้อยสามสิบ กว่าหลังและยังไม่ได้เริ่มการซ่อม หนึ่งร้อยสามสิบสอง หลังเดี๋ยวจะสร้างใหม่ เจ็ดสิบเก้า หลังใน ห้า โซนซึ่งจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ หนึ่ง ปี ดูอาริซายะเยริรายงาน จากกรณีมีหญิงชราวัย หกสิบ ปีพลัดตกลงไปในคลองบริเวณโรงโม่หินทางขึ้นสวนดอกไม้เมืองหนาวเบตง แต่ถูกกระแสน้ำพัดสูญหายไปหลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาจนเกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานร่วมกับหลายหน่วยงานเร่งค้นหาร่างผู้เสียชีวิตต่อมาได้รับแจ้งจากชุดค้นหาว่าพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรโดยศพลอยขึ้นบริเวณคลองหลังสวนส้มกระซงทราบชื่อคือนางเอื้องจันไดอายุ หกสิบเอ็ด ปีชาวบ้านหมู่ที่สองตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจึงนำร่างส่งโรงพยาบาลเบตงเพื่อทำการชันสูตร ขณะที่นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอเบตงได้ติดตามข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น โดยได้สั่งการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ซ้ำอีก พร้อมกำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ติดตามเฝ้าระวังสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ชุมชนเมืองที่อาจได้รับผลกระทบพร้อมจัดเจ้าหน้าที่จุดปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีที่เกิดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจษฎา สิริโยไทยรายงาน ที่บริเวณหน้าเสาธงชาติไทยที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยโดยมีนายวิจิตร ภาพลงามในอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานนำข้าราชการหัวหน้าส่วนงานเทศบาลอบตทั้งสี่แห่งเข้าร่วมยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติพร้อมกันที่หน้าเสาธง ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทยโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการพร้อมทั้งกำหนดให้มีการชักธงและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าวด้วยเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยเรียกว่าธงไตรรงค์ซึ่งการพระราชทานธงชาติไทยสะท้อนถึงความเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ วิเชียร ม่วงศรีรายงาน จากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงเช้าทำให้น้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานไหลหลากลงมาด้านล่างในเขตพื้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีโดยช่วงดึกมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านขุนศรีหมู่ที่สองและบ้านวังขอนแดงตำบลบุพรามมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมประชาชนผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ป่วยติดอยู่ภายในเป็นจำนวนมากล่าสุดมวลน้ำได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่เวโรนาและอุโมงค์ถนนสามศูนย์สี่เชื่อมต่อสองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และทับลานโดยสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอนาดีเวโรนาซึ่งอยู่ด้านล่างติดคลองพญาธานกระแสน้ำได้ไหลผ่านซึ่งทางเวโรนาทับลานระดับน้ำสูงตั้งแต่หนึ่งเมตรจนถึงหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรโดยทางเวโรนาได้ขนย้ายรถยนต์ไว้อย่างที่สูงจึงไม่เกิดความเสียหายมีเพียงพื้นที่ถูกน้ำท่วมเท่านั้น โดยล่าสุดกระแสน้ำได้ไหลตามคลองลำพญาธานฝั่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้เอ่อล้นขึ้นท่วมผิวถนนสาย สามศูนย์สี่ บริเวณอุโมงค์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติทับลานและน้ำมีท่าทีจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเกรงว่ากระแสน้ำจะเอ่อล้นบริเวณที่ติดตั้งเครื่องควบคุมกระแสไฟฟ้าบริเวณปากอุโมงค์และอาจจะมีการปิดถนนบริเวณอุโมงค์ทั้งสองฝั่งเพื่อไม่ให้รถยนต์ผ่านเพื่อความปลอดภัยก่อนหน้านี้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จนมีเจ้าหน้าที่แขวงการทางจังหวัดปราจีนบุรีถูกกระแสน้ำพัดขณะเข้าไปปิดสวิตช์กระแสไฟฟ้าบริเวณนั้นจนเสียชีวิต ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายวิเศษวิสิทธิ์วินยูกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี แรม จำกัดแถลงเปิดยุทธศาสตร์อาหารรองรับสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ในประเทศไทยในการผลิตอาหารสำหรับผู้สูงอายุด้วยเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการเสริมแกร่งอุตสาหกรรมอาหารของไทยตั้งเป้าหมายยอดขายในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีเป้าหมาย ห้าสิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีเป้าหมาย สามร้อย ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีเป้าหมาย หนึ่งพัน ล้านบาทโดยบรรยากาศการแถลงข่าวเปิดสินค้าตัวใหม่ภายใต้ตราสินค้า Creator อาหารกลุ่มใหม่สำหรับผู้สูงอายุและมีการเสวนาในหัวข้ออาหารผู้สูงวัยสำหรับบริษัท ซี พี แรม จำกัดผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทานของไทยขับเคลื่อนธุรกิจด้วยนวัตกรรมยกระดับขีดความสามารถอุตสาหกรรมอาหารไทยด้วยเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการโดยประกาศเปิดตัวกลุ่มสินค้าใหม่ภายใต้ตราสินค้า Creator อาหารกลุ่มใหม่สำหรับผู้สูงอายุที่นิยมบริโภคแบบเคี้ยวง่ายย่อยง่ายเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพคุณค่าทางโภชนาการสูงรสชาติดีตอบโจทย์สังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยและทั่วโลกที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีการคาดการณ์จำนวนประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละสามต่อปีโดยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คาดว่าจะมีจำนวนประชากรผู้สูงอายุมากขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนและจะเพิ่มขึ้นทุก สองพัน ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ขณะเดียวกันประเทศไทยก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมด สนชัย คล้ายแก้ว รายงาน